เขาเคยพูดประมาณว่า ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ ใครจะจูงเขาไปไหนก็ได้ บางครั้งความเจ็บปวดในใจของเราไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันเกิดจากการที่เราอนุญาตให้ใครบางคนเข้ามาในพื้นที่ของเรา วันนี้เราอยากแชร์บาดแผลหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่าที่สุด ตอนนั้นเราเหมือนโดนบีบให้เลือกอยู่ทางเดียวว่า ต้องเลือกคบกับเขาเท่านั้น แต่เราไม่ได้เอะใจสัญญาณอะไรจากประโยคนั้นเลย ถึงแม้ว่าประโยคนั้นจะบีบให้เราใจสั่นและหายใจไม่ค่อยออก หลังจากเริ่มความสัมพันธ์มา ทุกการตัดสินใจในการคุยจะมีเรื่องเพื่อนของเขาเข้ามาด้วยเสมอ เพื่อนของเขามักจะห่วงเขาตลอด จนถึงขั้นเริ่มเกลียดและไม่ชอบเรา พอเราพูดอะไร ทุกประโยคที่เราพูดจะกลายเป็นด้านลบหมดเลย แม้เราจะไม่ได้สื่อความหมายแบบนั้นก็ตามยอมรับว่าเราอาจใช้คำหรือประโยคที่ผิด ที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการที่เราเข้าไปยุ่งบางเรื่องที่ พวกเขาไม่อยากให้ยุ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกเราไม่เคยเกลียดเขาเลย แต่การที่จะทำให้เราออกมาจากจุดนั้นได้คือการบังคับให้ตัวเราเกลียดเขาให้มากที่สุด เพราะการที่เรามองแต่ด้านดีของเขาทำให้เราไม่เห็นจุดที่เรามองข้ามไป จริงๆ พอเราเห็นโพสต์หนึ่งจากสตอรี่เพื่อนของเขาที่ลงด้วยแหละ มันทำให้เรารู้สึกแบบสิ่งนี้มันอยู่ต่อไม่ได้แล้ว เราไม่ควรจะอยู่จุดตรงนี้แล้ว มันเหมือนกับเราแบบเป็นหมาที่ยังตามเขาอยู่ นั่นคือจุดที่ทำให้เราเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์ตรงนั้นมาได้ แต่มาวันนี้เรารู้แล้วว่าประโยคที่ทำให้เรารู้สึกผิด ไม่ใช่เพราะว่าเราเลือกเขา แต่เป็นเพราะว่าเราไม่เคยเลือกตัวเองเลยต่างหาก เราหวังว่าเรื่องของเราจะเป็นเรื่องที่เคียงข้างทุกคนที่เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ และเราหวังว่าจะไม่มีใครต้องเจอกับความสัมพันธ์ที่ toxic อีก ถ้าใครมีเรื่องหนักใจเราหวังว่าพื้นที่ในคอมเมนต์ของเราจะสามารถบรรเทาความหนักของจิตใจทุกคนที่เคยพบเจอกับประสบการณ์ที่ไม่ดีกับทุกคนมาได้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจดีกับทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ